เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ ผมตัวนี้นะ ตัวเนี้ย
ตองค่ะวู้ฮู้
สองเท่า ชิงช้าสวรรค์ อู้
ตาฉันล่ะ
บอลลูนด้วย
ตองค่าผ่านทางสองเท่านะจ๊ะ
จ้าสองเท่าก็สองเท่า เอา
ตาฉันล่ะ
โอ้โห ดับเบิล
ตองค่ะวู้ฮู้ ตาฉันล่ะ
เยี่ยม มาตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
โอเย
ถูกยึดเครื่องเกมซะแล้ว
มาซื้ออีกแล้ว
สร้างเครื่องเล่น
โอ้โห ทำไมมันทำกับกูอย่างนี้ ฮะ ขายทิ้งเลยขายทิ้งเลยขายทิ้งเลย ขายทิ้งเลยขายทิ้งเลยขายทิ้งเลย
โอ้ยโอแพ้แล้วเหรอเนี่ย
เยี่ยม
ตาฉันล่ะ
ฮ่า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  เอาชิบหายแล้ว
เสียเงินอีกแล้วหรือเรา ยึดเครื่องเกมแล้วล่ะ
โอ้ย
ตาฉันล่ะ
เยี่ยม
สร้างเครื่องเล่นแล้ว
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อืมอืม ฮะ
สร้างเครื่องเล่นแล้ว
อุ้ย
เสียเงินอีกแล้วหรือเรา ยึดเครื่องเกมแล้วล่ะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ตาฉันล่ะ
รถบัมรถบอมรถบอม
ตาฉันล่ะ
เยี่ยม ครับ ทางนี้ของผม ฮ่าฮ่า ทางนี้ของผม
ตาฉันล่ะ เลือกเครื่องเกมได้เลย
ตาฉันล่ะ
สร้างเครื่องเล่น
อ้าวฮ่าฮ่า ถูกเรื่อง กัดกัด
การ์ดใบนี้ขอละกัน
การ์ดใบนี้ขอนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ว้าวเดตังเดตังเดตัง
ถูกยึดเครื่องเกมซะแล้ว
อะไรวะ
สร้างเครื่องเล่น
โอ้โห น่าเสียดายมาก แพ้เถอะ
แดง
โอ้โหได้ด้วย
สุดยอดไปเลย แดง เงินหมดบอแบ
ตาฉันล่ะ
มันอันตรายมากโอ้ยรอด สิ่งที่ดี
ตาฉันล่ะ
มาตรงนี้เลย โอ้ยรอดรอด
ตาฉันล่ะ
เราต้องน้อยหน้ามันไม่ได้
Triple Victory สองเท่านะจ๊ะ จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนดีละเนี่ย
ต้องต้องลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ เย้ชนะสักที